ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับซูโม่ไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอจะมาแจ้งในเรื่องของโปรโมชั่นที่ว่าออกรถกับ Sumo Car นะคะพี่0 บาท แล้วก็แถมทองกลับบ้าน พี่ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ลีฟครับผม
พี่ลีฟแล้วรู้จักกับ Sumo Car ได้ยังไงเอ่ย
คุณพ่อก็แนะนำมาครับ
คุณพ่อแนะนำมา อ๋อ แล้วตรงเนี้ยในเรื่องของการจัดเอกสารจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยยุ่งยากไหม
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากเนาะ แล้ววันนี้พี่รับรถอะไรไปเอ่ย
อีซูซุดีแม็ก2019ครับ
แล้วตรงเนี้ยถามก่อนนะว่าพี่ใช้เงินดาวน์ไหม
ไม่ครับผม
ไม่ใช้เงินดาวน์อะไรเลยนะ ออกรถกับโม่0 บาท แถมทองกลับบ้านนะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนว่าทางเราช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นแล้วพี่เราก็หารถสวยๆถูกๆต้องที่ Sumo Car นะคะพี่แต่มอบทองให้ลูกค้านะคะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะหารถไซส์ไหน เรามีให้คุณเลือกมากกว่า 100 คัน อย่าลืมนะคะ Sumo Car หารถสวยโมช่วยได้ค่ะ